สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวินเทจสตอรี่นะคะ ตอนนี้แม่ใหญ่กำลังสิเฮ็ดบังข้าวหลามเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งมารอกินข้าวหลามกับแม่ใหญ่นะคะ ตอนนี้แม่ใหญ่กำลังเผาบังข้าวหลามอยู่นะคะเนาะ เผาบังข้าวหลามสามบังสี่บังนะคะ เห็นไหมมันหยุดดูนแล้วนะจะเผาผิดทางมันนะ นี่ แม่ใหญ่กำลัง ทำบังข้าวหลามนะคะเนาะ แม่ใหญ่กำลังเฮ็ดบังข้าวหลามเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ได้ว่าผู้ใดสิมากินก็มากินเด้อจ้า แม่ใหญ่กำลังเผาบังข้าวหลามอยู่เด้อค่ะเด้อ
ห่อข้าวต้มพัดเลย
เอาเหรอ แม่จะนึ่งเอาเหรอ
อืม
โอเค
นึ่งปลาตองสุกแล้วก็หย่าแล้ว
เปลี่ยนใหม่เนาะ รูปนี้มันจะไม่สวยเวลามาเวลานั้นมันจะเหี่ยว มันจะไอ้นั่นมันจะไหม้ มันจะดำด้วย นั่นเห็นไหมมันก็หยุดหยุดไหลออกแล้วเพราะว่าเราเผาผิดท่า แม่ยายกำลังสิเฮ็ดบังข้าวหลามเด้อจ้ะเด้อ เอา จะสูตรใดเดี๋ยวนี้เฮ็ดตกลงตลาด
ตกตะกะล่างบ่
<laughs> นี่ใหญ่ทำอะไรนะคะนี่ ทิ้งมันข้าวหลามลงเลยนะคะ <laughs> จะทิ้งหรือจะเผาไม่รู้นะคะนี่ <laughs> อีพอมานี่พอหายแท้ๆบนให้เผาดำปะนั้นเผาพอดีมันมันมันหอมนี่ก็เศร้า
หมายไพ่บ่หมายบักขลามสิสุกบ่
<laughs> พ่อจะดุแน่ๆเลยพ่อมานี่
โกงไว้เลยแล้วจังหนึ่งก็ได้
แม่จุกรู้จักกะปริมาณเลย พอแล้วละมาแม่ พอแล้วก็ได้เออ
เอาเผาสุกแล้วมันก็สุก
ไม่ไปถึงถึงซากเลย
ที่จริงมันบ่ต้องใส่เต็มเลย
หนูก็ใส่เหลือเยอะได้กว่าจะถึงไอ้เนี่ยมันอ่ะตั้งหลายเลยเป็นเป็นประมาณสามทีเลย ประมาณ นิ้วมือหนึ่งผู้ใด ไม่ของเจ้าลองลองทำตรงเอาตรงปากมันก่อนไม่ต้องเอาตรงนั้นลองเบิ่ง อันเขียวๆน่ะ
ต้องเอาบังบักใหญ่
พ่อเอาเล็กๆ
เอาเล็กๆต้องอันขั้นกะทิแล้วเอาผงลงเลยหั่นนะ
อืม ออกมาเห็นถั่วเหลืองไหม
เห็นแล้ววะโอ้
หรอ มันออกมามันก็ไม่หมดแต่อยู่ก้นมันจะหมดไป นั่นแหละเผาทางข้างหน้ามันก่อน จ้ามันก็บอกอ๋อเผาข้างหน้ามันก็
จะเบิ่งเลยเขาทางน้ำ
จริงๆเสื้อหนูโรด หนูเคยเห็นเขาเจ้าทำอยู่ แม่กำลังทำข้าวหลามอยู่นะคะนี่ แม่ไทยกำลังเผาครับเผาบังข้าวหลาม
บ่เหลืองบ่เหลียงและกล้วยนะ
เขียวเขียว อีจักอาทิตย์หนึ่งจะเราได้กินอยู่บ่ <laughs> หนึ่งอาทิตย์ก็ไม่ได้กิน
โอ้ บ่สลาดเนาะ ต้องเผาทางปากมันก่อนเนาะ
นั่นหนูก็บอกแม่อยู่ มันหอนเนาะมันก็โฟดมันก็ดันอ้อแล้ว วันนี้ยุกนก็เป็นจิงปึ้งเลย
ยัดเป็นอยู่จุ่มนี้นะ
มันไหลหนี
นะยาพ่อบังขลาม ย่านพีเดอร์นี่ ลงมาไหลอกนะ
อืม
วัดผาเบิ่งนะ
ข้าเมผัดเผาดากมันก้อนออกไปนานแล้ว
นายก็มึงหบ่เว้าเฮ้ย
โยกระมัน
แต่ก้าวละหนึ่งใส่โหดนี่
ก็มันสุกทางใต้ขึ้นหึงก็บ่เป็นหยัง เผามันไหลเออหมดอัดเลยบ่
โอ้ โหมีแต่มักถั่วเหลืองมั่งโถ ไก่ก็ดูทางกินแล้วเอากินซุป
<laughs> ไม่ใช่ผ่าพังว่าข้าวหลามนะคะมาดูดูเอซี เพราะว่าข้าวหลามไหม้ดำหมดแล้วนะคะนี่ป้าดบางข้าวหลามสาววินมาเนี่ย จะกินได้บ่นี่ดำเบิดแล้วนะคะเนาะ สามารถปากให้อย่างดีนะคะ ไม่ใหญ่ทำขี้คือข้าวหลามไหลหนีหมดเลย <laughs> มันยัง โอ้ย
แม่ผาจากสุ่ม
นี่พอเรามาเบิ่งคนงานอ่ะเด้
อีหอเราเบิ่งมาข้าวหลามแล้ว จะไม่พอมาพอกระหายบ่บ่ได้เผาดำปานนี้แล้วก็จะมา
มันน่ะที่เจบ่ หลายค่าหลายค่าเรามาเฮ็ดแล้ว